ประสงค์ในการสร้างชาติ ปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในประเทศไทย ภายใต้กรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามมีประเด็นสำคัญบางประการที่คุณควรพิจารณา หนึ่ง กฎหมายและระเบียบข้อบังคับ การจัดตั้งองค์กรหรือคณะบุคคลใดๆจำเป็นต้องเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องของประเทศไทย คุณควรศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่ควบคุมการจัดตั้งสมาคม มูลนิธิหรือองค์กรอื่นๆที่มีวัตถุประสงค์คล้ายคลึงกัน สอง วัตถุประสงค์และกิจกรรม วัตถุประสงค์และกิจกรรมของคณะประชาชนคนรักในหลวง ควรมีความชัดเจนและสอดคล้องกับกฎหมาย ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ สาม การดำเนินการ การดำเนินงานของคณะควรเป็นไปอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ และเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง สี่ ความหมายของสร้างชาติ และปกป้อง คำว่า สร้างชาติ และปกป้อง เป็นคำที่มีความหมายกว้างคุณควรระบุให้ชัดเจนว่าคณะของคุณมีแนวทางการดำเนินงานอย่างไรเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านี้ ห้า บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ควรเป็นไปด้วยความเคารพและตระหนักถึงบทบาทตามรัฐธรรมนูญ ขั้นตอนเบื้องต้นที่คุณอาจพิจารณา หนึ่ง รวบรวมผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน พูดคุยและรวมตัวกับบุคคลที่มีความสนใจและวัตถุประสงค์เดียวกัน สอง กำหนดวัตถุประสงค์และแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกันกำหนดเป้าหมายและวิธีการทำงานของคณะให้ชัดเจน สาม ศึกษาข้อกฎหมาย ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งและดำเนินงานขององค์กร สี่ ดำเนินการจดทะเบียน ถ้าจำเป็น หากคณะของคุณมีลักษณะเป็นองค์กรที่ต้องจดทะเบียนตามกฎหมาย ให้ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนด ห้า วางแผนการดำเนินกิจกรรม กำหนดกิจกรรมที่จะดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ การดำเนินการใดๆควรอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายและส่งเสริมความสามัคคีปรองดองในสังคม
สำหรับ วิดีโอ นี้ ทำเพื่อ ชี้แจง และทบทวน บทบาท ของ คณะประชาชนคนรักในหลวง
ประเด็นเกี่ยวกับสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะ มรดก นั้นมีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับหลายแง่มุม ทั้งทางประวัติศาสตร์กฎหมายและวัฒนธรรมดังนี้ ข้อเท็จจริงและวิเคราะห์ ตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดสถานะของพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของรัฐ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ บทบาทของพระมหากษัตริย์เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งรวมถึงการใช้อำนาจอธิปไตยผ่านองค์กรต่างๆ เช่น รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ในเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม สถาบันพระมหากษัตริย์มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในการสร้างชาติและรักษาเอกราชของไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความจงรักภักดีและความสามัคคีของคนในชาติ ในบริบททางวัฒนธรรมไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ได้รับการยกย่องและเคารพในฐานะสัญลักษณ์ของชาติ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ประเด็นเกี่ยวกับมรดกมักเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีทั้งส่วนที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ และส่วนที่เป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ การจัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง มรดกของชาติและประชาชน สถาบันพระมหากษัตริย์มีคุณค่าทางจิตใจ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติและประชาชน บทบาทและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์มีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศและสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติ ข้อเสนอแนะ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ควรอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ กฎหมายและวัฒนธรรม การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ควรเป็นไปด้วยความเคารพและระมัดระวัง การส่งเสริมความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสามัคคีปรองดองในสังคม โดยสรุปสถาบันพระมหากษัตริย์มีสถานะพิเศษในประเทศไทย โดยมีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและการเมืองการทำความเข้าใจสถานะของสถาบัน ควรอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ถูกต้องครับ โดยสรุปแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศและประชาชนอย่างแท้จริง การใช้คำว่า สมบัติทางวัฒนธรรม นั้นครอบคลุมมิติที่กว้างขวาง